สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้องเจเจอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเจเจก็จะมามอบโชคให้ทุกคนนะครับ เริ่มเลยนะครับ
ประจำวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมนะครับ มอบโชคให้กับสมาชิกนะครับ ที่มียอดสั่งซื้อนะครับของเดือน มิถุนายนนะครับ น้องเจเจก็มอบโชคให้กับผู้โชคดี ผู้โชคดีท่านที่หนึ่งได้แก่
ได้แก่
อ่านให้ฟังด้วย หมายเลข ยกขึ้นสูงๆลูก
หมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่ง
หนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับ คุณรัชนีแก้วเยื้องนะครับ ยินดีด้วยครับ อ้าวผู้โชคดีท่านที่สองเอาคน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  แรงๆอ่าคนให้ทั่วครับอ่าแล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งใบ ผู้โชคดีท่านที่สองได้แก่
หมายเลข สามสามสาม
คุณกอบชัยนะครับธนสารนันท์นะครับ ยินดีด้วยครับ เอา เจเจคนให้ทั่วเลยคนไปข้างล่างด้วยครับ อ่า
หมาย หมายเลขสองเก้าหกสาม
สองเก้าหกสามนะครับ ชื่อคุณ รัตนีเรียงวันนะครับ ยินดีด้วยครับ
ท่านสุดท้ายนะ
ท่านสุดท้ายเอาคนลึกๆเลยครับ คนก้นๆเลยเขย่าอีกรอบนึงก็ได้อ่า เขย่าแรงๆเลย จะได้ทั่วถึงกันนะครับ อ่าอ่าคว่ำลงคว่ำลง เออนั่นแหละนั่นแหละอ่าอ่าโอเค อ้าวผู้โชคดีท่านท้ายนะครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขสองเก้าแปดหนึ่ง
สองเก้าแปดหนึ่งนะครับ คุณมาลิสาสายแก้วนะครับ ยินดีด้วยครับ โอเค ก็ครบทั้งสี่ท่านแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน นะครับ
ขอบคุณครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ